เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเปลี่ยนหน้าจอแป้นพิมพ์ให้เป็นแบบนี้ หรือแบบนี้ มาดูวิธีทำค่ะ โทรศัพท์รุ่นที่ใช้แบ่งปันเป็นของ Android Oppo ค่ะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆไปอยู่หน้าแป้นพิมพ์ค่ะ จะแตะเข้าไปในแอปไหนก็ได้ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเป็นแอปของ Google ค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์รูปกระเป๋าทางด้านซ้ายมือของเราค่ะ และแตะเข้าไปเลย จากนั้นมองดูคำว่าธีมและแตะเข้าไปเลย และเขาจะมีธีมให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธีมที่กำหนดเองหรือธีมที่ดาวน์โหลด กรณีที่เพื่อนๆอยากจะใส่รูปภาพของเราเอง ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าธีมที่กำหนดเองตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพของเราได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกัน หลังจากที่เราเลือกรูปภาพเข้ามาได้เสร็จแล้ว ในส่วนของกรอบเราสามารถเลื่อนปรับได้ค่ะ ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะตรงคำว่าถัดไป และในหน้านี้เป็นการเพิ่มลูกเล่นให้กับแป้นพิมพ์ของเราค่ะ เพื่อนๆลองแตะเล่นดูค่ะ ลองแตะเลือกข้างบน และสังเกตแป้นพิมพ์ข้างล่างของเราค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าหากอยากได้ต้นฉบับเดิมให้แตะกลับคืนมาตรงนี้ค่ะ และตัวอักษรของเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ และสำหรับท่านไหนที่อยากจะเพิ่มความน่ารักให้กับตัวอักษรของเราสามารถแตะเลือกข้างล่างได้ค่ะ ทดลองแตะดูได้เลยค่ะ พอเราแตะเลือกนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของตัวอักษรของเราค่ะ ก็จะเปลี่ยนไป ลองแตะเล่นดูค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย มีแบบน่ารักน่ารักให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราอยากให้กลับมาเหมือนเดิมให้มาแตะตรงนี้ค่ะ แล้วเขาจะกลับมาเป็นต้นฉบับเดิมค่ะ และถ้าหากเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเสียงให้กับแป้นพิมพ์ของเราเวลาที่เราพิมพ์ข้อความให้แตะเข้าไปตรงเสียงตรงนี้ค่ะ และเลือกเสียงได้ตามใจชอบเลยค่ะ จะมีเสียงให้เราเลือกประมาณนี้เลย เยอะพอสมควรค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นเสียงน้องหมาแล้วกันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมาทดลองกดแป้นพิมพ์กันดูค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากจะเพิ่มระดับของเสียงให้แตะเข้าไปตรงคำว่าปริมาณค่ะ และเลื่อนปรับระดับเสียงได้เลย จากนั้นลองแตะเข้าไปในตัวอักษรของเราค่ะ เพื่อฟังเสียง ประมาณนี้เลยค่ะ อยากเปลี่ยนเสียงใหม่ไม่อยากได้เสียงน้องหมาเลือกได้เลยค่ะ เอาเป็นเสียงนี้แล้วกัน นี่เลยค่ะ เวลาเราพิมพ์ แป้นพิมพ์ของเราก็จะเป็นแบบนี้เลย อยากได้เสียงไหนเลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นเสียงกล้องค่ะ นี่ค่ะ เวลาเรากดก็จะเป็นเสียงกล้องเลย แต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบไม่ถูกใจนะคะ อยากกลับมาเป็นเสียงเดิม ให้มาแตะตรงนี้ค่ะ และเขาจะไม่มีเสียง อยากเปลี่ยนแบบอักษรให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ จากนั้นเลือกแบบอักษรได้ตามใจชอบเลยค่ะ ชอบแบบไหนเลือกได้เลย ลองแตะเล่นดูค่ะ ชอบแบบตัวหนา ชอบแบบตัวเขียน อยากได้แบบไหนเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าหากว่าอยากได้ต้นฉบับเดิมให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และต้นฉบับเดิมของเราก็จะกลับมา หลังจากที่เราเลือกได้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าบันทึกตรงนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกดย้อนออกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนหน้าแป้นพิมพ์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง ให้เพื่อนๆค่ะ แตะเข้าไปในแป้นพิมพ์ของเราได้เลย และนี่คือหน้าจอแป้นพิมพ์ที่เราเปลี่ยนใหม่ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพียงแค่นี้เราก็สามารถเพิ่มลูกเล่นให้กับหน้าจอแป้นพิมพ์ของเราได้แล้ว เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ